สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้โห นะครับนะ ดำไปทำบุญนะครับ มีการพูดว่าเจอยาย เจอยาย นะครับ เอฟ ซี ครับ สรุปแล้วผิดแผนครับ ผิดแผนไหลนะครับ ผิดแผนนะ เอฟ ซี ครับ ไหลบอกว่าเดี๋ยวดำจะไปถ่ายรูปนะครับ แต่ดูแต่แต่ดูในคลิปของใหม่ชาละวันนะครับ ไม่กล้าเข้าไปใกล้หายายเลยนะครับ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ ไม่กล้าเข้าใกล้หายายเลยอ่ะสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ล่าสุดนะครับ ผิดแผนนะครับ อีดำนะครับ ไม่กล้าเข้าไปหาแม่นะครับพี่สิครับ ไม่กล้าเข้าไปหาแม่ เพราะทำโอ้โหไปด่าเขาไว้เยอะ จะเข้าไปใกล้เขาไปอะไรมันก็โอ้โหนะเสียชื่อหมดหลายอย่าง เมื่อเช้าเนี้ยนะครับ เห็นสาวปอแม่อนะครับ แล้วก็ป้าคำป้าคำใสอะไรเงี้ยก็เต็มเลยนะครับถ้ามันเข้าไป ถ้ามันเข้าไปไปนั่งกับยายนี่โอ้โหนะพี่ครับเป็นข่าวโด่งดังแน่นอนเลยนะครับ มันไม่กล้าหรอกเดี๋ยวคนเห็นอะไรเงี้ยนะครับ มันจะไปถ่ายลงถ่ายรูปเลยมันคงไม่กล้าหรอกสิครับมันเพราะว่ามันทำชั่วไว้กับยายเยอะกับตากับยายเยอะนะครับ มันทำชั่วเขาไปเยอะ มันคงไม่กล้าเข้าไปหาเขาหรอก แล้วแม่งยูทูบเบอร์ก็เต็มเลยนะครับนะยูทูบเบอร์ก็เต็มแต่ยายไปครับเมื่อเช้ายายไปนะครับยายไป อีดำนะครับ <coughs> ไม่กล้า ไม่กล้าเข้าไปหายายครับนะ และที่สำคัญนะครับ มันปั้นหน้ามากเลยนะ อีดำนี่ปั้นหน้าเข้ากับชาวบ้านนะคือตอนเนี้ย ที่ผมดูนะ มันไม่กล้าเข้าหน้าชาวบ้านนะสิครับ มันจะไปกล้าเข้าหน้ากับชาวบ้านได้ไงทุกท่านผมถามหน่อย มันพาคนไปร้องเรียนดูลักษณะแล้วมันไม่กล้าคุยกับใครเลยนะไปทำบุญก็อยู่กับลูกสองคนเห็นไหมไม่มีใครคุยด้วยไปทำบุญที่วัดไม่มีใครคุยด้วย อีดำนะสิครับ ไม่มีใครคุยด้วยเลยสิครับไลฟ์สดไปเห็นไหมทำเหมือนไลฟ์สดไปสิครับ คือไลฟ์สดไปเหมือนแก้เขินอะทุกคนนะครับ เหมือนแก้เขินนะถ้าไปทำนั่งเงียบๆไม่คุยกับใครเลย มันก็ มันก็ไม่ได้สิครับนะ มันก็ไม่ได้ มันก็เลยต้องปั้นหน้าไปนะครับ ปั้นหน้าไปนะสิก็เลยต้องปั้นหน้า โอ้โหนะครับ คือมันไลฟ์สดไปมันคือมันเป็นการปั้นหน้าที่มันไม่กล้าคุยกับชาวบ้าน เอฟ ซี เข้าใจ feel ป่ะ เข้าใจ feel ป่ะ คือมันทำกับชาวบ้านไว้เยอะอะมันไลฟ์สดไปคือมันไม่กล้าคุยกับใครเลยในหมู่บ้าน เอฟ ซี ครับ แต่มันก็ต้องปั้นหน้าไป เอฟ ซี ครับใช่ป่ะ นี่แหละคนนะครับทำชั่วกับชาวบ้าน พาคนอื่นพาไอ้โล้นไปร้องเรียนชาวบ้านสุดท้ายเป็นไง พยายามที่จะปั้นหน้านะครับ เข้าหาชาวบ้าน ปั้นหน้าเข้าหายายแต่ก็ไม่กล้านะครับ หน้าด้านไม่พอครับ ก็เลยไม่กล้าเข้าไป เอฟ ซี ครับ ไหนสิครับนะหน้าไม่ด้านพอ หน้าไม่ด้านพอ อีดำนะครับ หน้าไม่ด้านพอไม่กล้าเข้าหาพ่อหาแม่ไม่เข้าหา ไม่กล้าพูดคุยกับชาวบ้านเลยทุกท่านเพราะไม่มีชาวบ้านคนไหนคุยด้วยหรอกทุกท่าน นะครับไม่มีชาวบ้านคนไหนคุยด้วยใครจะไปคุยด้วยล่ะทุกท่านก็ดูวีรกรรมที่ นะครับแล้วก็ผิดแผนหลายๆหลายมึงเดาผิดมันไม่กล้าถ่ายรูปหรอก กูว่าถ้ามันกล้าถ่ายรูปมันก็น่าได้เกินไปแล้วมันไม่กล้าถ่ายรูปเอามาขึ้นหน้าปกหน้าปกหรอก มันไปทำบุญที่วัดคุยกับลูกสองคนให้ลูกถ่ายตัวเองไปใส่บาตรปั้นหน้าหน้าแย่ๆนะครับหน้าหน้าแย่ๆไม่กล้าเข้าใกล้กับชาวบ้าน นะ เป็นการปั้นหน้าแย่ๆนะสิ เป็นการปั้นหน้าแย่ๆไม่กล้าเข้าหน้ากับชาวบ้าน เอฟ ซี นะครับนะเออ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้ทุกท่านนะครับเราก็ได้เห็นอะไรมากมายครับนะ เออพฤติกรรมของมันคือคือมันไม่กล้าเข้าหาตาหายายหรอกเมื่อเช้าก็ตายายไป คือคนนะมันทำทำชั่วไปเยอะ จริงคนนะมันทำชั่วไปเยอะมันจะมันจะไปยังไงล่ะ ผมถามหน่อย มันจะไปปั้นหน้ายังไงล่ะ มันด่าพ่อด่าแม่เกิดมาจากครอบครัวนรกอย่างเงี้ย ออกมาจากรูทวารบ้างอย่างเงี้ย นะไอ้สี่มันจะไปกล้าปั้นหน้ายังไง แล้วมันพาชาวชาพายโล้นไปร้องเรียนชาวบ้านเรื่องเรื่องข่าวหัวโล้นจำกันได้ปะเรื่องข่าวหัวล้านอ่ะ มันจะไปเข้าหน้าชาวบ้านยังไงชาวชาวบ้านก็ไม่ชอบมันหรอก ทำไมมันต้องไลฟ์สดอ่ะมันกลัวเขากระทืบมัน อะไรปะ ทุกคนเห็นไหมมันไปไลฟ์มันไปวัดมันไลฟ์สดตลอดเวลามันกลัวชาวบ้านลุมประชาทัณฑ์มันมั้ง ดีนะครับชาวบ้านไม่ลุมประชาทัณฑ์มันนะเพราะว่าทำวีรกรรมไว้เยอะไงสี่กับชาวบ้าน มันก็เลยต้องไลฟ์สดไปอย่าเข้ามานะฉันมีกล้องนะฉันมีกล้องนะเข้าใจปะอืมมันเป็นอย่างนี้ไง แล้วชาวบ้านเขาก็รู้สันดานอีนี้หมดจริงๆนะ ชาวบ้านเขารู้สันดานอีนี้หมด นะครับ ว่าสันดานมันเป็นยังไงนิสัยมันเป็นยังไงเขารู้ไม่ใช่เขาไม่รู้ทุกคน นะครับ ใครก็จะไปคุยด้วยถ้าดูดิ <coughs> ดูในไลฟ์ดิ เห็นไหมครับ ก็เห็นมาคุยดูในไลฟ์มีใครคุยมาปะล่ะ ไม่มี ไม่มีใครคบชาวบ้านไม่คบไปทำบุญไม่มีใครคุยด้วย ก็ดูความแตกต่างครับ ความแตกต่าง แม่นางเอกไปทำบุญมีแต่คนคุยมีแต่คนถ่ายคลิปมีแต่คน ทักทายนะครับยิ้มแย้มทักทาย นะครับมีแต่คนแบบให้กำลังใจดูการทำบุญครับ การทำบุญไม่แสะใครอีนี้ทำบุญไปเจอยาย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 ด้วยเจอยายด้วยเจอยายด้วยแต่ไม่กล้าเข้าไป เข้าใจปะ อืม ไม่กล้าเข้าไปหรอกมึงเข้าไปเถอะยายเขาไม่คุยกับมึงหรอก เข้าใจปะ เออนะครับดูความแตกต่างครับแม่นางเอกเป็นไง ยายผูกข้อไม้ข้อมือให้นะครับไปทำบุญชาวบ้านก็ นะครับต้อนรับนะครับนะอย่างดี ชาวบ้านให้เกียรติ นะ ชาวบ้านให้เกียรติกันนะครับแต่ดูอีนี่ดิ ดูการแต่งตัวดูลักษณะดีไหมครับความเรียบร้อยไม่มี นะครับหน้าก็เป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นรูปรังเห็นปะ เห็นปะเห็นหน้าปะ นั่นน่ะหน้ามันเป็นหลุมเป็นบ่อ เอฟ ซี ไม่เห็นเลย เออ นะครับแม่แม่เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านผมบอก เอฟ ซี ไว้เลยว่า อีดำเนี่ยนะครับ มันอะปั้นหน้าไป นะปั้นหน้าเข้ากับชาวบ้านตอนนี้อยากจะปั้นหน้าเข้าเข้ากับชาวบ้านแล้ว เขาหาชาวบ้านแล้วแต่ว่าชาวบ้านเขาก็ไม่เอาด้วยใครไปเอาด้วย เอฟ ซี ครับ นะครับ เขาก็เคืองกันหมดแล้วนะครับแล้วเขาก็รู้นิสัยเขาติดตามโซเชียลอยู่ นั่นจริงชาวบ้านเขาติดตามโซเชียลอยู่ไม่เขาไม่ติดตาม จริงปะล่ะ เออว่าพฤติกรรมตอนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงเขาก็ติดตามโซเชียลอยู่ ลืมลืมลืม นะครับเพราะฉะนั้นสิครับ ไม่มีใครให้อภัยมันหรอก จริงๆ นะครับไม่มีการให้อภัยกันหรอกใครจะไปให้อภัยอ่ะ ทำเลวทำเลวระยำกับพ่อกับแม่กับชาวบ้านไว้มึง เข้าหน้ากับชาวบ้านได้ที่แม่งก็สุดยอดแล้วทุกท่านอีนี่นะครับนะ อืม เอ้ยเห็น ผมไปดูในคลิปของจระเข้นะผมก็ไม่ได้ตามมันอะไรหรอกไปดูคลิปของจระเข้หรือไม่ชาละวันในพีก็เห็นนั่นแหละ ว่าชาวบ้านเขาไม่ไม่ค่อยอะไรกับมันเขาไม่ค่อยคุยกับมัน นะครับนะไปใส่บาตรก็ลึกลักลึกลักลึกลักนะ นี่อะไรสิครับนะอืม ชอบใส่ร้ายคนนะครับนะ คนเนรคุณนะชาวบ้านไม่อยากไม่อยากเข้าใกล้ จริงๆก็ไม่เนรคุณชาวบ้านอยากเข้าใกล้ที่ไหนอะนะอ่าโอเคนะครับแค่นี้แหละนิทานนิทาน เรื่องสมมติเรื่องสมมตินะครับเป็นแค่เรื่องสมมตินะครับทุกท่าน